ทุกคนคะ เราเก็บได้ลูกนกอีกแล้ว นี่ รังเขาแตกค่ะ นี่ไง รังเขาอยู่ตรงนี้นะ แต่รังเขาแตกเมื่อคืนน่าจะมีฝนนะคะ เนี่ย ไม่มีแม่แล้ว สองตัว ตัวนี้หนึ่งตัวที่รอดนะคะ ที่เราเก็บได้เมื่อกี้นี้ อีกตัวหนึ่งน้องไปแล้ว นี่ เรามาไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหารังสำรองให้น้องกันนะคะ ทุกคน เพราะตอนนี้ไม่มีรังนะ อันนี้เป็นลูกนกขอดนะคะ ทุกคน ลูกนกขอด เดี๋ยวต้องไปฝากไว้กับรังก่อนนะ มีรังอยู่ตรงนี้หนึ่งรังแถวๆนี้นะ ในสวนเราไม่มีรังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวนน้องของเราค่ะนั่น มีรังหนึ่งบนต้นไม้ต้นนั้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาลูกน้องอะลูกนกไปฝากไว้ค่ะ อย่างน้อยเขาก็รอดนะคะ มีแม่อนุบาลอยู่ก็จะไม่ไม่ไม่ใช่แม่ของเขา แต่ก็น่าจะโอเคกว่าเนาะ ดีกว่าให้เขาอยู่ลำพังนะคะ เราก็ไปได้บันไดมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้องขึ้นไปนะหวังว่าจะได้อนุบาลน้องเขาไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ไม่มีแม่แล้วนะ รังแม่เขาก็แตกแล้วนะคะ ต้องอาศัยรังอื่นแล้วแหละ น้องนะคะ ใส่ได้ไหมเนี่ย โห ฝากไว้ก่อนนะลูกนะ โหรังอะไรแข็งโป๊กเลย ขึ้นไม่ได้อ่ะทุกคนเขาหัวรังมันจุ๊บโอ๊ยหาปากรังไม่เจอ ปากรังอยู่ไหน ขึ้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบันไดก็ไม่สูงนะทุกคนนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาใช้รากของต้นอันนี้นะคะ ทุกคนที่มีความแข็งอ่ะ การสร้างรังเขาจะมีแม่นกหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปจะมีแม่มานะเข้าไปแล้วไปแม่เข้าไปเข้าไป ไปเข้าไป
เขาปวกเปียกเดินเข้าไปลำบากนะคะ เขายังไม่แข็งนะ ตายังไม่ลืมเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวตกลงมานะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไป ไป รังอะไร
เหมือนตัวเองทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าสวนยังไงอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็จะมีแม่นกนะคะ
ของอะไรตกมาจากสวนอย่างที่เป็นลูกนก เราจะชอบหารังให้น้องนะคะ
เข้าไปอีกนิดเข้าไป
ดีที่มีรังตรงนี้ แต่ก็เป็นรังที่แปลกนะคะทุกคน ทำจากรากไม้ รากของต้นนี้เลยค่ะ เป็นรากยาวเหมือนต้นไทรเลยนะคะทุกคน
เข้าไปเข้ามาเข้ามาเออเออ อยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นรัง
เดี๋ยวเราจะให้ดูรังของน้องนกนะคะ ก็ไม่รู้นกตัวไหนมาสร้างไว้ค่ะ
ทุกคนคะเราจะให้ดูภูมิปัญญาของน้องนกนะ ทุกคนคะเขาใช้รัง <coughs> รังเขาเป็นแบบเนี้ยเป็นเป็นเป็นอ่ารากไม้นะคะ รากอันนี้เลยมีความแข็งและเหนียวมากทุกคนเขาเอามาทำรัง ดูค่ะนี่เลย รากไม้แข็งๆเลยนะคะ มีความแบบเออฉลาดในการทำรังมากเลยอะ เราเอาน้องใส่เข้าไปในนี้แล้วนะ น้องอยู่ในนี้ ปิดไว้ก่อน ปิดรูกันตก เคยเห็นแม่นกเข้ามาอยู่นะคะในเนี้ย ปิดไว้อันนี้เป็นรากไม้ล้วนๆเลยนะ ก็มีอีกสองรังด้านบนนะคะ เป็นรังอ่า ฟางนะใช้ฟาง อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แล้วก็รอลุ้นเขาอยู่วันปีนี้เขาติดลูกนะคะแต่ก็ไม่รู้ต้นอะไร ลูกลายๆคล้ายๆมะเดื่อแต่ก็ไม่ใช่ ไม่น่าใช่มะเดื่อแต่ก็เป็นลูกลายๆคล้ายมะเดื่อ หวังว่าน้องจะปลอดภัยหวังว่าจะมีแม่มาดูแลนะคะนี่ อยู่นี่นะ ส่งน้องขึ้นรังเรียบร้อยค่ะหวังว่าจะมีแม่มาดูแลนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นดูค่ะ